ว่ากันว่าคนเราถ้าไม่มีอะไรตรงกันมันก็จะไม่ดึงดูดเข้าหากันนะครับ ธรรมชาติก็เหมือนกันถ้าเราไม่รู้สึกว่ามันคือความสุขของเราเราก็จะถอยห่างธรรมชาติออกไปเรื่อยๆ ทั้งๆที่สุดท้ายเราก็ต้องกลับคืนสู่ธรรมชาติอยู่ดี
โอเคครับผมเดี๋ยวเราต้องเริ่มจากการรื้อตรงนี้ก่อนนะครับผมพื้น มันทรุดลำใหญ่มากโอ้โหโคตรใหญ่
วันนี้ผมมาเริ่มงานวันแรกนะครับ พอได้ดูรายละเอียดอีกทีแล้วเนี่ยโอ้โห ไม้แทบจะผุหมดทุกแผ่นเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมีแผ่นไหนพอที่จะเอามาใช้ใหม่ได้บ้างนะครับ บ้านหลังนี้เนี่ยเดิมทีเป็นไปรษณีย์นะครับ ด้วยความที่พื้นที่เนี่ยอยู่ห่างไกลนะครับ การส่งจดหมายอะไรพวกนี้มันก็จะมาไม่ถึงหรือว่าล่าช้า ที่นี่ก็เลยถูกสร้างขึ้นมาเป็นไปรษณีย์นะครับ แต่ว่าพอยุคสมัยมันเปลี่ยนไปการสื่อสารดีขึ้น ที่นี่ก็ไม่จำเป็นแล้วก็ปล่อยให้ร้างมาหลายปีครับจนวันที่ผมมาเจอนี่แหละครับ ก็เลยปิ๊งไอเดียว่าอยากจะรีโนเวทที่นี่ให้เป็นร้านกาแฟสำหรับนักท่องเที่ยวจะได้มานั่งหย่อนขาพักผ่อนกันบ้าง
อันเนี้ยมันจะเท่ากับล้อไปกับอันนี้ไปด้วยเลยเหมือนซ้อนกันสองอันเนี้ย
ผมบอก เอาเลื่อนมานี่นะ
เลื่อนมานี่สองอันแล้วอันนี้ออกแล้วตรงนั้นเราก็โล่งๆไว้อย่างเงี้ยก็โอเค
งั้นเดี๋ยวต้องเอาสองบานนี้ออก
อืม
แล้วก็ดัดแปลงให้มันเป็น ตัวเลื่อนแล้วก็มาไว้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เราไม่ทำอะไร เสานี้มันผุละ เราต้องทำเสาตรงนี้ใหม่แล้วก็คานตรงนี้แล้วเอากระเบื้องออกแล้วก็เดี๋ยวดีดเสาขึ้นไป พรุ่งนี้ก็ต้องเตรียมพวกอุปกรณ์ พวกแม่แรงพวกอะไรมา ดีดเสาอาจจะต้องปูนด้วย ซึ่งตรงเนี้ยมัน อยู่บนดอยซื้อปูนก็ ค่าส่ง500 1ลูก500 10ลูกก็500เดี๋ยวเราจะลองแบกขึ้นรถไฟมา <laughs> ไม้พื้นในห้องนี้ค่อนข้างดีนะยังดีอยู่เลย แต่ว่าเดี๋ยวเตียงเนี่ยเราจะรื้อเอาไม้พวกนี้ไปใช้ได้ เอาไปทำเป็น โครงบาร์วางของอะไรนี้น่าจะได้อยู่ โอ้ได้ไม้สวยด้วยไม้นี่สวย เราได้ไม้ดีแล้ว เดี๋ยวต้องจดก่อนว่าจะเอาอะไรบ้างพรุ่งนี้จะได้ซื้อมา ก็ต้องขึ้นรถไฟมาเหมือนเดิม คือเรามีชั่วโมงในการทำงานจำกัดนะครับผมเดี๋ยวเราจะต้อง ขึ้นรถไฟกลับเที่ยว 4:50 แล้วก็ ในเรื่องของการซื้อของอีกอะไรอีกนะครับเราจะต้องเตรียมตัววันพรุ่งนี้เพื่อที่จะนั่งรถไฟ มาทำงาน 10 โมง ก็มันก็เป็นอุปสรรคหลายอย่างนะแต่การขนส่งอีก การแบกขึ้นมาอีกงานนี้บอกเลยว่าเหนื่อยนักท่องเที่ยวมาตลอดเห็นไหม ถ้าเราเปิดนะเราขายกาแฟนะผมอาจจะรวยก็ได้นะไม่ต้องเป็นช่างไม่ต้องเป็นยูทูบเบอร์แล้วนะขายกาแฟแก้วละ40 บาท ได้ไหมรวยเลยขายไว้ได้วันละประมาณสัก10,000 แก้ว ฝนตกตอนเนี้ย แดดเปรี้ยงเลยฝนตก ก็เดี๋ยวเราต้องรีบกลับบ้านแล้วเพราะว่าตอนนี้4 โมงแล้วลงไปซื้อตั๋วแล้วก็กลับบ้านได้นะครับผมไว้พบกันพรุ่งนี้ครับผมไป นี่เราได้ ลูกมือนี่ผู้ช่วยจับมือก่อนจับมือก่อนห้าม บิดผิวเดี๋ยวอาจารย์เขาจะมาช่วยเรา
อย่างที่ผมบอกนะครับ คนที่มีอะไรเหมือนกันมันก็มักจะดึงดูดกันนะครับ ในที่สุดสวรรค์ก็ส่งพี่มอนมาให้ผม เขาคนนี้นี่แหละครับผมจะมาช่วยผมขนของขึ้นเขา เอาจริงๆผมก็เสียวเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะฝากความหวังไว้ได้มากน้อยขนาดไหน แต่ว่าผมก็เลือกที่จะเชื่อใจเขานะครับ เพราะว่าทำงานกับผมเนี่ย ผมมีให้เติมตลอด เอาเป็นว่าพรุ่งนี้มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าพี่มอนจะบิดพลิ้วผมไหม อย่าลืมกดติดตามซีรีส์เปลี่ยนบ้านบนเขาให้เป็นร้านกาแฟไว้นะครับ